สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ X Act Journey Channel นะครับ ช่องที่รวมเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกันนะครับผม วันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เรื่องใส่หน้ากาก ปิด ใส่มาสก์นั่นแหละนะครับ ปิดตอนเวลาเราวิ่งได้หรือเปล่า คือต้องบอกว่าเพื่อป้องกันการดราม่านะครับผม คือการใส่ มาสก์ปิดจมูก แมสปิดจมูก เวลาวิ่งเนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องส่งผลเกี่ยวกับระบบการหายใจของเราเองที่จะวิ่งแล้วแบบมันหายใจติดขัดหายใจ แบบไม่สะดวก ก็ต้องบอกเลยว่ายุคนี้โควิด สิบเก้า ไหนจะโควิด สิบเก้า ไหนจะ pm 2.5 ใช่ไหมมันก็ สำหรับคนอยากวิ่งอ่ะแต่สำหรับที่คนที่แบบว่าวิ่งก็ได้ไม่วิ่งก็ได้หาโอกาสมาออกกำลังกายเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่า ไม่ซีเรียสหรอกนะไปพักก็ได้หยุดพักหรือว่าเล่นฟิตเนสว่ายน้ำอะไรก็ว่ากันไป ไม่ได้ซีเรียสหรอกใช่ไหม vlog นี้ผมจะมาพูดถึง สำหรับคนที่กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะวิ่งซะเหลือเกิน นี่ เราใส่มาสก์ได้ไหม นะครับ ผมเห็น ผมวิ่งโดยทั่วไปแล้วก็เห็นนักวิ่งหลายๆท่านน่ะใส่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า ซึ่งไม่ควรเลยไม่ควรเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เป็น หน้ากากที่ ป้องกัน โรคระบาดป้องกันเชื้อไวรัสแล้วก็ป้องกัน อาจจะป้องกันได้ไม่ทุกตัวนะแต่ก็ส่วนใหญ่จะป้องกันได้ป้องกัน pm 2.5 ได้ด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกมันอากาศมันไม่ถ่ายเท เราหายใจไม่สะดวก ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์มันอยู่ในในในมาร์กตรงนั้นน่ะ มันทำให้เราสลบได้นะจริงๆผมว่ามันอันตรายมากๆเลย บอกเลยนะครับผมอย่าเลยนะครับผม อย่าเด็ดขาดเลยหน้ากาก เอ็น เก้าห้า เนี่ยสิ่งที่ผมจะจะแนะนำคือสำหรับคนกระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะวิ่งซะเหลือเกินอยากจะวิ่ง city run หรือว่าอยากจะวิ่งตามสวนสาธารณะซะเหลือเกิน ให้หันมาใช้หน้ากากตัวนี้แหละหน้ากากธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ตามทั่วไปแต่ตอนนี้ก็คง หาลำบากนิดนึงแล้วแหละนะครับ แต่ก็ไอเนี้ยล็อตเนี้ยผมได้มา ช่วง pm 2.5 พอดี ก็เลย ก็เลยมีอยู่มีอยู่พอสมควรแล้วกันอ่ะนะครับมีอยู่ใช้มาได้สักเดือนสองเดือนอะไรประมาณอย่างนั้น ก็ช่วงที่ออกมาวิ่งก็เลยใส่ด้วย ทีนี้เรามาคุยถึงว่า พอใส่ปุ๊บ เราจะหายใจแบบไหน หายใจยังไง หายใจให้คล่องสะดวก เรามาดูกัน จริงๆแล้วนะแบบว่าก่อนที่จะทำคลิปเนี่ย ค่อนข้าง ตัดสินใจนานอยู่พอสมควรเลย เพราะว่า เกรงว่าจะดราม่ากันนะทุกคนดราม่ากันนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะช่วงโควิด สิบเก้า ช่วง pm 2.5 อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ควรจะมาวิ่ง ตามทั่วไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับผม คือก็ไปวิ่งในฟิตเนสหรือวิ่งใน หรือออกกำลังกายด้านอื่นว่ายน้ำอะไรก็ว่ากันไป กลัวจะดราม่าเนาะ <laughs> เออ แต่ว่าเอ้า วันเนี้ย ผมเข้าใจนะ เพราะว่าผมก็มี เพื่อนๆ แล้วก็มีหลายๆคนที่ผมเห็นหลายคนผมไปวิ่งตามสวนสาธารณะผมก็เห็นหลายคนที่ วิ่ง เหมือนกัน แต่ว่าก็วิ่งโดยที่แบบว่าไม่ปิดปงไม่ปิดปากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอาจริงมันก็ อันตรายอยู่พอสมควรแหละ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นน่ะคลิปเนี้ยก็เลยจะมาแนะนำการหายใจแบบใส่มาร์คธรรมดานะ ไม่ใช่ เอ็น เก้าสิบห้า นะ ไม่ได้เลยนะ เอ็น เก้าสิบห้า นะครับผม เราอาจจะหมดสติไปได้เลย ล้มทั้งยืนนะครับ นะ โอเค ไปดูกันนะ อ่ะ เดี๋ยวขอใส่มาร์กก่อนนะครับ โอเค ใส่มาร์กนะครับ คงไม่ต้องสอนวิธีใส่มาร์กนะ คือ ก็ต้องให้ปิดทั้งหมดอะนะครับ ตรงจมูกเนี่ย ตรงจมูกเนี่ย บีบไปเลย บีบ บีบ บีบให้มันเข้ากับรูปจมูกกับรูปปากนะครับ ตรงนี้ต้องแบบต้องปิดสนิทอะนะ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันสเต็ปการการหายใจสำหรับการใส่มาร์คคือต้อง คือต้องบอกกันว่าช่วง pm 2.5 ผมค่อนข้างที่จะ ใช้มาร์ควิ่ง city run อยู่พอสมควร มันเลยชิน มันก็เลยต้อง ต้องอาศัยการฝึกฝน การหายใจในขณะที่มีมาร์คตัวนี้อยู่ ผมค่อนข้างจะหายใจสะดวกแล้ว คือ ใส่มาร์คได้ใส่ใส่ใส่มาร์ควิ่งได้ตลอดเวลาเลยแหละตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ต้อง ต้องมีพื้นฐานการหายใจอยู่ด้วยนิดนึง เพราะฉะนั้น เวลาการวิ่งใส่มาร์กเนี่ย ถ้าเราหายหายใจทางปากเนี่ยมันจะ เห็นไหมว่ามันมี มันมีช่องว่างของลมหายใจเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเราหายหายใจทางทางจมูกอะ ไอไอมาสก์ตรงเนี้ยมันจะไปอุดจมูกเรา ช่วงหายใจเข้า เห็นไหม เราต้อง หายใจ เขาเรียกว่าอะไรเราจะต้องต้องหายใจเข้าทางปากแล้วออกทางจมูกงงไหมหรือไม่ก็หายใจทางปากไปเลยก็ได้ ประมาณอย่างเงี้ยนะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือว่า เวลาเราใส่มาสก์วิ่งเนี่ยเพื่อป้องกัน สิ่งสิ่งละอองเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันค่อนข้างที่จะหายใจไม่สะดวกเพราะฉะนั้น เราต้องทำให้ทุกส่วนอะ ประหยัดพลังงานให้ได้ นะครับผมเพื่อที่แบบว่าให้การหายใจเราอะ สะดวกขึ้นเช่น ถ้าวิ่งถ้าวิ่งต้องวิ่งแบบประหยัดพลังงานที่สุดแน่นอนมันมันต้องวิ่งโซนสองมันวิ่งโซนอื่นไม่ได้ไม่ไม่ไม่งั้นมันจะแบบ อะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องวิ่งโซนสองวิ่งค่อยค่อยค่อยวิ่ง หายใจลึกๆนี่ผมใช้ผมใช้หายใจทางปากอย่างเดียว อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูท่าวิ่งกันอีกครั้งหนึ่งท่าวิ่งก็ประมาณนี้ เอาง่ายๆคือต้องให้ประหยัดพลังงานมากที่สุดอะยิ่งแบบวิ่งช้าๆก็ยังดี วิ่งช้าๆนะครับสำหรับ นักวิ่งท่านใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึกฝนเนี่ย ต้องวิ่งช้าๆต้องวิ่งโซนสองนะครับเอาจริงเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องเรื่องการหายใจ ผมจะใช้ step หนึ่งอย่างเดียวถ้าใครเคยดูคลิปการหายใจ การฝึกหายใจของผมผมจะใช้ step หนึ่งอย่างเดียวคือ เข้าออกลึกนะครับ มันก็คือการ เข้าสุดลงสุดเท่านั้นเอง ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกประมาณอย่างนี้แหละว่า ใส่มาร์ค ต้องหายใจแบบนี้แล้วก็เคลื่อนที่ให้ ให้ประหยัดงานให้ประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ ก็ขออนุญาตฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ อย่างที่บอกกลัวดราม่าอีกแล้วจะจะต้องระวังทั้งต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปเลยอย่างที่บอกช่วงนี้มันโควิด สิบเก้า แล้วก็ ช่วง pm สองจุดห้า ด้วยบางวัน เพราะฉะนั้น อย่าออกมาอย่าออกมาวิ่งเลยไปว่ายน้ำฟิตเนสอะไรก็ว่ากันไปดีกว่านะครับ แต่ถ้าอย่างที่บอกคือถ้า มันเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะวิ่งซะเหลือเกินเราทำอะไรไม่ได้เลยเราอยากวิ่งได้อย่างเดียว ขอให้ ใส่มาร์คปิดปากแล้วก็ฝึกหายใจ อย่า อย่าทรมานร่างกายแบบว่าแบบโหวิ่งเร็ววิ่งหนักจนแบบว่า ระบบหายใจทำงานได้ ไม่เต็มที่แล้วทำให้เราเหนื่อยแล้วมันจะแบบว่า เราจะขาดอากาศหายใจโดยฉับพลัน เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อย่าใส่กากบาทตัวตัวโตๆนะครับอย่าใส่โอเคน่าจะมีแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ เห็นว่ามีเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม